นกตัวแรกนะคะที่เห็นนะคะ เอ็นทีตะนะคะ ตัวนี้ตัวเล็กๆ อยู่ไกลมากนะคะ ซูมเข้ามาได้เห็นได้เท่านี้นะ แน่แน่แน่ดีใจนะคะนี่มามาแล้วนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้เห็นกันหลายวันเลย ว้ายว้ายว้ายมาแล้วนะคะ โอ้โห เขารู้จริงนะคะ มาม่ามาแล้วมาม่ามาแล้วนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสองท่านค่ะ นกหัวควานมาแล้วค่ะ แล้วก็นกเอ็นทีตานะคะ ตัวเล็กๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาอีกเนาะพี่หัวควานมายุ่งจังเลย ที่นี่รู้เร็วซื้อได้นะคะ ฝากกด love กดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ สรัญญาด้วยนะคะนั่นน่ะแน่ เอาข้าวโอ๊ตออกไปให้นะคะ นกหัวขวานตัวนี้ก็ตัวเมียนะคะ ตัวเมียเขาก็จะไม่มีจุดแดงๆที่หัวนะ แป๊บหนึ่ง